ดูเรื่องนี้กันค่ะ ผู้ชายคนหนึ่งนะคะ ขี่มอเตอร์ไซค์กลับจากธุระข้างนอกเอามาจอดไว้ในบ้าน เก็บในโรงรถเรียบร้อยแล้ว แต่ปรากฏว่าไม่ดับเครื่อง สักพักระเบิดค่ะ ตัวเองกับภรรยาต้องหนีตายออกจากบ้านค่ะ ตำรวจสภ.บ้านเพชรนี่นะคะคำว่ามอเตอร์ไซค์ระเบิด แล้วมันก็เลยกลายเป็นไฟลุกไหม้ทุกสิ่งอย่างในบ้านไปด้วย
อุ๊ย
จากมอเตอร์ไซค์ไปโดนรถเก๋งไปโดนรถแล้วก็ไหม้แบบนี้เลย
กลายเป็นเรื่องใหญ่ไปเลย
ใช่ค่ะนี่เป็นบ้านไม้2ชั้นนะคะ อยู่ที่อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเนี่ยต้องเอารถดับเพลิงกันมา3คันนะคะ นี่คือบ้านของนายบุญยืนด่านขุนทดอายุ 64 ปี ตอนเกิดเหตุเนี่ยคือนอนพักผ่อนอยู่ชั้นล่างกับภรรยาซึ่งนอนป่วยอยู่ รีบพากันหนีตายออกมาพร้อมทรัพย์สิน ใช้เวลาประมาณสัก 20 นาทีนะคะ เจ้าหน้าที่ควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ ชั้น2ของตัวบ้านไฟไหม้วอดเสียหายทั้งหมด ดูสิคะ ส่วนชั้นล่างเป็นคอนกรีตก็ถูกไฟไหม้เสียหาย
ครับ
แต่ยังไงคิดว่าต้องทุบทิ้งสร้างใหม่ รถเก๋งเสียหาย1คัน มอเตอร์ไซค์แล้วก็มอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง จอดไว้ในโรงจอดก็เสียหายอีก2คัน ภรรยาของนายบุญยืนค่ะ นางสาว ภาพรนะคะ นางสาวภาพรค่ะ อายุ 59 ปี
ครับ
นอนป่วยอยู่ชั้นล่างของตัวบ้าน บอกว่าสามีเพิ่งจะขี่มอเตอร์ไซค์กลับมาจากช่วยงานบวชเพื่อน จอดเอาไว้แล้วในโรงรถแล้วด้านหน้าเนี่ยเป็นรถเก๋งก็เข้ามานอนข้างๆกัน ไม่นานได้ยินเสียงดังคล้ายระเบิดที่รถมอเตอร์ไซค์ออกมาดูก็คือไฟมันไหม้ไปแล้วแล้วก็ไปลามรถเก๋งแล้วด้วย
ครับ
ก็เลยปลุกสามีแล้วก็รีบหยิบเอากระเป๋าเงินสร้อยคอทองคำนะคะ เงินสดวิ่งหนีตายออกมาค่ะ แล้วไปที่สภ.บ้านเพชรที่อยู่ตรงข้ามบ้าน ขอความช่วยเหลือว่าแจ้งหน่วยดับเพลิงหน่อย โทรติดยาก
ครับ
เขาบอกว่าถ้ามาเร็วกว่านี้เนี่ยบ้านอาจจะไม่ไหม้ขนาดนี้ก็ได้ค่ะ
มันไหม้รถมอไซค์ค่ะ
อืม
ไหม้มอไซค์
ได้ยินเสียงมาจากไหนจากไหนครับ
มันระเบิดขึ้น แล้ววันนี้ พอบ้านไป งานบวช แล้ววันนี้เปิดสวิตช์ไฟ มีโอไว้รถมอไซค์นะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นจังได
อืม
เพราะว่า อยู่บ้านก็มีสองคน มีสันกับพ่อบ้าน พ่อบ้านก็นอน
เอาเบื้องต้นนะคะตำรวจคาดว่าน่าจะเกิดจากอากาศร้อนค่ะ
ครับ
41 องศาเซลเซียส แล้วเจ้าของบ้านขี่มอเตอร์ไซค์กลับมา แล้วลืมดับเครื่องจอดเอาไว้นาน ก็อาจจะทำให้ไอระเหยจากน้ำมันในถังน้ำมัน ถูกความร้อนของเครื่องยนต์ก็เลยเกิดไฟลุกไหม้ขึ้น แล้วก็ลุกลามจนไหม้บ้าน เดี๋ยวยังไงต้องให้กองพิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ มูลค่าความเสียหายไม่ต่ำกว่า 1 ล้านบาทค่ะ
ค่ะอ้าวส่วนเหตุการณ์ต่อไป